เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมเหรียญอีกหนึ่งรายการเหรียญที่มีความสำคัญงดงามและคมชัดเข้มขลังมากๆนะครับ นั่นคือเหรียญองค์หลวงพ่อรวยนะครับ ปาสาธิโกรุ่นรวยมหาทรัพย์นะครับ หลวงพ่อรวยนะครับอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งเหรียญนี้อยู่ในกล่องนะครับ ผมเปิดกล่องด้านในให้ เอฟ ซี ชมนะครับ ถึงรายละเอียดเหรียญด้านในนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำที่เข้มคมชัดสวยมากๆนะครับ ซึ่งด้านหน้าเหรียญนะครับ ประทับรูปองค์หลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับ นั่งขัดสมาธิเต็มองค์บนอาสนะมีไก่อยู่สองข้าง และมียันปรากฏอยู่สองด้านเหมือนกันนะครับ จารึกข้อความหลวงพ่อรวยปาสาธิโกเป็นเหรียญทรงเสมานะครับ เหรียญนี้จะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเหรียญเสมาเล็ก หรือเสมาพิมพ์เล็กก็ได้นะครับ พลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญมีไก่อยู่ไก่อยู่หนึ่งตัว แล้วก็มียันปรากฏอยู่นะครับ และมีอักขระยันต์ด้านบนด้วยนะครับ จารึกข้อความพระมงคลสิทธาจารย์หลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยารุ่นรวยมหาทรัพย์หกสามนะครับ ด้านบนเป็นตราวัดนะครับ และก็มีอักขระยันต์อยู่สี่อักขระยันต์นะครับ แล้วก็มียันอยู่ด้านล่างอีก แล้วก็มีไก่อยู่หนึ่งตัวนะครับ งดงามคมชัดเข้มขลังมากๆ เหรียญหลวงพ่อรวยเหรียญนี้นะครับ เข้มขลังมากๆ เป็นเหรียญเสมาเล็ก หรือเสมาพิมพ์เล็ก หรือหลวงพ่อรวยมหาทรัพย์พิมพ์เล็กก็ได้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ